Bonjour สวัสดีค่ะ วันนี้ Français très facile avec KruPat เรากลับมาพบกันกับ อี พี ที่ หกสิบสี่ แล้วนะคะ วันนี้ อี พี ที่ หกสิบสี่ จะเป็นเรื่องของ Communication นะคะ เป็นเรื่องบทสนทนานะคะ สำหรับนักเรียนที่เรียนกับครูแพทแล้วมีหนังสือเล่มนี้อยู่ก็เปิดตามได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูแพทจะได้สอนไปทีละบทนะคะ วันนี้บทแรกจะเป็นเรื่องของ demander des articles demander des articles คือการไปซื้อของ ไปขอซื้อบางอย่างนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในรอบแรกนี้ครูแพทจะอ่านทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแปลทีเดียวนะคะ Demander des articles à la boulangerie pâtisserie ที่ร้านเบเกอรี่ร้านขายขนมนะคะ จะเป็นบทสนทนาระหว่าง l'employé ก็คือพนักงาน แล้วก็ la cliente ก็คือลูกค้านะคะ Demander จริงๆแล้ว verbe demander แปลว่าถามหรือว่าขอ แต่ในที่นี้หมายถึงการมาซื้อมาขอซื้ออะไรบางอย่างนะคะ Madame, bonjour madame, je voudrais un croissant au beurre, deux pains au chocolat et une brioche au sucre, s'il vous plaît. Oui, madame, et avec ceci? Je vais prendre aussi une tarte pour six personnes. Qu'est-ce que vous préférez comme tarte? Nous avons des tartes aux pommes, aux fraises, au citron. Une belle tarte aux fraises, c'est très bien. การที่เราเข้าไปในร้านขายของแล้วมีพนักงานถามเราสั้นๆ โดยที่ไม่ได้พูดว่าจะเอาอะไรรับอะไร ถามแค่ถ้าเราเป็นผู้หญิงเขาก็จะถามเราว่า Madame ถ้าเราเป็นผู้ชายเขาก็จะถามเราว่า Monsieur สั้นๆนะคะ ไม่ได้มีคำถามอื่นเลย แต่หมายความว่า Madame ก็คือคุณผู้หญิงคะจะรับอะไรดีคะนะคะ Bonjour madame, je voudrais un croissant au beurre ก็คือสวัสดีค่ะคุณผู้หญิง เขาก็ตอบกลับไปว่าสวัสดีค่ะ มาดาม ฉันอยากจะได้ครัวซองเนยอันหนึ่ง deux pains au chocolat ขนมปังช็อกโกแลตสองอัน แล้วก็ brioche au sucre ก็ขนมปังน้ำตาลอีกหนึ่งอันนะคะ S'il vous plaît ก็จะเป็นคำว่า please ในภาษาอังกฤษนะคะ L'employé ก็ตอบไปว่า oui madame et avec ceci ก็คือได้ค่ะมาดาม et avec ceci ก็คือแล้วจะรับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ Je vais prendre aussi une tarte pour six personnes ฉันยังอยากจะได้ทาร์ตสำหรับหกคนด้วยนะนะคะ aussi ก็จะแปลว่าด้วย ก็คือ too ในภาษาอังกฤษนะคะ Qu'est-ce que vous préférez comme tarte? ไม่ทราบว่าคุณอยากจะรับทาร์ตอะไรดีคะ ระหว่างเรามี nous avons des tartes aux pommes, aux fraises, au citron ก็คือพวกเรามีทาร์ตแอปเปิลนะคะ ทาร์ตสตรอเบอรี่ ทาร์ตมะนาวด้วยนะคะ ลูกค้าก็ตอบไปว่า une bonne tarte aux fraises, c'est très bien. เอ่องั้นก็ขอทาร์ตสตรอเบอรี่ละกันกำลังดีแล้วล่ะนะคะ เรามาดูนะคะว่าในบทสนทนานี้มันมีคำแมอะไรบ้าง มี vocabulaire อะไรบ้างนะคะ คำแม่ก่อนเลยนะคะ คำแม่ของบทนี้จะเป็นเรื่องของ le masculin, le féminin et le pluriel des noms ก็คือคำนามเพศชาย คำนามเพศหญิง แล้วก็คำนามที่เป็นพหูพจน์นะคะ เรามาดูนะคะว่าก่อนอื่นคำนามเพศชายมีอะไรบ้าง nom masculin un croissant อ่า croissant นะคะ un bonbon ทอฟฟี่ลูกอมนะคะ un gâteau au chocolat นะคะ un gâteau au chocolat ก็เค้กช็อกโกแลตหรือขนมปังช็อกโกแลตนะคะ Une brioche au sucre ก็จะเป็นขนมปัง เป็นขนมปังที่โรยด้วยหน้าเป็นเกล็ดน้ำตาลนะคะ ส่วน nom féminin มีอะไรบ้าง Une tarte, une brioche ก็จะมีทาร์ตมีขนมปัง Une glace à la fraise, à la framboise ก็จะมีไอติมรสสตรอเบอรี่รสราสเบอรี่นะคะ ส่วน nom pluriel ก็จะเป็นคำนามพหูพจน์นะคะ ก็จะมี des fruits, des gâteaux. Des fruits ก็ผลไม้ des gâteaux ก็พวกเค้ก พวกขนมหวาน ขนมปังนะคะ Une tarte aux pommes, une tarte aux abricots นะคะ Tarte aux pommes ก็เป็นทาร์ตแอปเปิลนะคะ ถ้าเป็น aux abricots ก็จะเป็นทาร์ตแอปริคอตนะคะ ทีนี้ vocabulaire นะคะมีอะไรบ้าง Du pain, du pain ก็คือพวกขนมปังนะคะ ก็จะมี une baguette ก็ขนมปังฝรั่งเศสที่ยาวๆนะคะ ขนมปังฝรั่งเศส Un pain complet ก็จะเป็นขนมปังโฮลวีตนะคะ เป็นตัวนี้ Un pain de mie จะเป็นขนมปังปอนด์นะคะ ต่อไปก็จะเป็น des viennoiseries ก็พวกขนมปังขนมหวานนะคะ ก็จะมี un croissant, croissant, une brioche ก็ขนมปัง un pain au chocolat ขนมปังช็อกโกแลต Un chausson aux pommes, un chausson aux pommes ก็จะเป็นพายนะคะ พายแอปเปิลเป็นตัวนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็น des gâteaux พวกพวกขนมเค้กขนมปังนะคะ ก็จะมี un éclair au café un éclair au café เนี่ยจริงๆ éclair บางที่ในเมืองไทยเราตามท้องตลาด บางร้านเขาเรียกเอแคลร์เป็นตัวกลมๆตัวนี้เนาะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ตัวกลมๆนี้เราไม่ได้เรียกว่าเอแคลร์เราเรียกว่า un chou à la crème นะคะ เป็นชู จริงๆทำไมถึงเรียกว่าชู เพราะ chou มันแปลว่ากะหล่ำปลีนะคะ ซึ่งเขาหัวกลมๆเหมือนกับกะหล่ำปลี เขาก็เลยเรียกว่า un chou แต่มีครีมก็เลยเรียกว่า choux à la crème ส่วนเอแคลร์เนี่ยจริงๆเอแคลร์มันคือตัวนี้นะคะ มันมาจากคำว่า éclair ที่แปลว่าฟ้าแลบ เพราะฉะนั้นเวลาฟ้าแลบเปรี้ยงมาออกมาเป็นสายหนึ่งเส้นหนึ่ง ก็เลยออกมาเป็นแท่งเหลี่ยมๆยาวๆ กลมๆยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีไส้เป็นหน้าๆอันนี้นะคะคือ éclair éclair au café ก็คือเป็นหน้ากาแฟนะคะ แล้วก็จะมี un millefeuille จริงๆ mille แปลว่าพันหนึ่งพัน feuille หมายถึงใบไม้ หมายถึงใบ หมายถึงแผ่น แต่ในที่นี้เอามาตั้งชื่อขนมคือตัวนี้นะคะ mille-feuille เพราะว่าแป้งที่เอามาทำขนมเนี่ยมันไม่ใช่แผ่นเดียวเลย มันเป็นหลายชั้นมาก หลายหลายชั้นหลายชั้นมาทับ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 กัน มันก็เลยถูกเรียกว่า mille-feuille นะคะ เวลาเรากัดเนี่ยมันจะแตกออกมาเยอะแยะไปหมดนะคะ ส่วน des tartes ก็จะมี tarte au citron aux fraises aux pommes aux abricots ก็จะมีทาร์ตมะนาว ทาร์ตสตรอเบอรี่ ทาร์ตแอปเปิลแล้วก็ทาร์ตแอปริคอตนะคะ แล้วก็จะยังมีขาย des bonbons du chocolat des glaces ก็จะมีลูกอมนะคะ มีช็อกโกแลต แล้วก็มีไอติมนะคะ ต่อไปก็จะเป็น la manière de dire นะคะ la manière หมายถึงวิธีกรรมวิธีวิธีการนะคะ dire ก็คือ to tell คือการบอกนะคะ การบอกการพูด เพราะฉะนั้น la manière de dire ก็คือวิธีการพูดการบอกนะคะ เราสามารถพูดได้ว่า je voudrais เป็นคำสุภาพนะคะ ในภาษาอังกฤษก็จะประมาณ I would like นะคะ I would like เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราจะไม่ใช้คำว่า je veux นะคะ ถ้าคนที่เรียนกับครูแพทแล้วก็จะรู้แล้วนะคะว่า je veux ก็จะเป็นคำว่า I want ซึ่งถ้าเราใช้คำว่า I want กับคนอื่นเนี่ย มันเหมือนเราไปสั่งเขาว่าฉันอยากได้นั่น ฉันอยากได้นี่ ฟังดูไม่น่ารักมันออกคำสั่ง ดังนั้นให้เรามาใช้คำว่า je voudrais ประมาณ I would like มันดูสุภาพกว่า มันดูดูน่ารัก เหมือนกับมาขอให้เราทำอะไรให้เราก็อยากทำให้เลยเนาะนะคะ เราก็พูดว่า je voudrais หรือ je vais prendre ก็จะประมาณ I will take I will take ก็ฉันว่าฉันจะเอาไอ้นั่นด้วยไอ้นี่ด้วยอะไรประมาณนั้น ou tout simplement หรือไม่ก็ง่ายๆ ใช้ชื่อของสิ่งที่เราต้องการบวกด้วยคำว่า please ได้เลยนะคะ เช่น un croissant s'il vous plaît ขอครัวซองอันหนึ่ง please นะคะ Remarque culturelle Remarque ก็คือหมายเหตุคือข้อสังเกตนะคะ culturelle ก็จะเป็นเหมือนประเพณีวัฒนธรรมนะคะ L'utilisation de madame, monsieur est parfaitement normale et polie. การที่เราจะใช้คำว่า madame หรือว่า monsieur เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามาก แล้วก็เป็นเรื่องที่สุภาพที่เขาควรใช้แน่นอนนะคะ Parfaitement ก็ประมาณว่า perfect Sous forme de question แต่ถ้าเรามาใช้ในฟอร์มของการเป็นประโยคคำถาม เช่น monsieur ขึ้นเสียงสูง madame นะคะ Ces mots signifient หมายความว่าคำพวกนี้จะหมายความว่า vous désirez รับอะไรดีคะ ซึ่งจริงๆไม่ได้พูดคำว่า désirez แต่แค่ขึ้นเสียงสูง monsieur madame เป็นอันเข้าใจกันว่าหมายถึงว่ารับอะไรดีคะ vous désirez นะคะเอาละค่ะในบทที่หนึ่งนี้นะคะ เป็นเรื่องของการ demander des articles ในร้านขายขนมนะคะ ทีนี้หน้าต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกหัดของแบบบทเรียนเมื่อกี้นะคะ ก็น้องๆก็ลองฝึกทำดูนะคะ ก็จะข้อที่หนึ่งเนี่ย Relisez le dialogue ci-contre avec vrai ou faux นะคะ ก็คือให้เลือกตอบว่าประโยคนี้ที่ถามมาถูกหรือผิดนะคะ ส่วนข้อสองจะเป็น compléter par un une des ก็คือจะใช้ un une หรือ des นำหน้าดีนะคะ ซึ่งเราก็พอเรียนเคยเรียนไปแล้วนะคะ จาก episode แรกๆ เกี่ยวกับคำนำหน้านามไม่ชี้เฉพาะก็คือ un une des นะคะ ส่วนข้อสามจะเป็น compléter par au à la ou aux อันนี้ก็เคยเรียนไปแล้วกับครูแพทนะคะ เป็นการใช้ au à la แล้วก็ aux นะคะ au ก็จะเป็นนำหน้าคำนามเพศชาย à la นำหน้าคำนามเพศหญิงเอกพจน์นะคะ ส่วน aux ก็จะเป็นนำหน้าคำนามหญิงก็ได้ชายก็ได้ แต่เป็นพหูพจน์นะคะ ข้อสี่ก็จะเป็น Que pouvez-vous acheter dans une boulangerie pâtisserie? Entourez les bonnes réponses ก็คือเราสามารถซื้ออะไรได้บ้างในร้านเบเกอรี่ในร้านขายขนม ให้เราวงกลมคำตอบที่ถูกต้องนะคะในนี้นะคะ อันนี้น้องเกอิโกะมาให้กำลังใจนะคะ ให้พี่ๆทำให้ถูกกันนะคะ ส่วนข้อนี้จะเป็น compléter le dialogue suivant ก็ dialogue พวกนี้ให้หาคำมาเติมที่มันจะสัมพันธ์กันดีนะคะ ส่วนอันสุดท้ายข้อที่หก Vous allez à la boulangerie, vous demandez une baguette de pain au chocolat et un croissant. Imaginez et jouez le dialogue avec la boulangère. ก็คือเป็นการเล่นละครนะคะ ถ้าเป็นนักเรียนที่เรียนกับครูแพทย์อยู่ก็จะได้เล่นละครกัน ถ้าจับคู่กันก็ได้เล่นละครด้วยกันนะคะ ก็คือให้เราสมมุติ ให้เราจินตนาการว่าเราอยู่ในร้านขายเบเกอรี่ แล้วเราก็ไปถามหาขอซื้อบาเก็ตซื้อขนมปังช็อกโกแลตค่ะซื้อครัวซองพวกนี้ แล้วก็ให้เราเล่นคุยกันกับคนขายก็คือ la boulangère นะคะ เอาละค่ะ ลองทำกันดูนะคะสำหรับนักเรียนที่เรียนกับครูแพทที่ยังไม่ถึงบทนี้ที่เราเพิ่งเริ่มต้นเนี้ย เดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วถึง period ที่ได้เรียนกับครูแพทเราจะมาลองเฉลยกันดูก็ได้นะคะ ว่าเป็นยังไงสำหรับวันนี้สี่ทุ่มครึ่งแล้วค่ะ ครูแพทคงต้องขอตัวไปจัดเตรียมการสอนที่จะสอนสำหรับวันพรุ่งนี้ต่อก่อนนะคะ แล้วพรุ่งนี้ครูแพทจะมาอัปเดต dialogue ต่อไปให้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอราตรีสวัสดิ์ก่อนนะคะ Bonne nuit ค่ะ